แพทณปภาเคลียร์สถานะเบนซ์หลังมดดำแฉมีแฟนใหม่ดีกรีคุณหมอ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นนะคะ เมื่อคุณมดดำค่ะได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าคุณแพทเนี่ยมีแฟนใหม่เป็นดีกรีถึงคุณหมอ คราวนี้นะคะ เมื่อเจอเจ้าตัวค่ะ คุณแพทณปภานะคะ นักข่าวก็เลยไปรุมสัมภาษณ์เธอค่ะ ซึ่งเมื่อไมค์จ่อเธอนะคะ เธอก็แซะคุณมดดำค่ะ บอกว่ารู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริง นี่เรื่องนี้ไปเอามาจากไหน ว่ามีแฟนใหม่ดีกรีเป็นคุณหมอ ขอรอเคลียร์ตัวต่อตัวกับคุณมดดำค่ะ เชื่อได้ว่าคงจะได้ข่าวมาแบบผิดๆ ออกตัวว่าถ้ามีแฟนใหม่นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องลูก ต้องมีฝั่งคุณเบนซ์นะคะ ที่ต้องอธิบาย เพราะว่าไม่อยากให้คนเข้าใจผิดค่ะ เข้าใจว่าไม่เอาเบนซ์เพราะว่าเลือกหมอ ส่วนสถานะตอนนี้เนี่ยก็ชัดเจนค่ะว่าไม่เคยกลับมาอยู่ด้วยกัน ไม่มีความเกี่ยวข้องกันในฐานะสามีภรรยา ถ้าหากต่างคนต่างมีใหม่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ต้องให้โอกาสกัน ยืนยันค่ะว่าเรื่องลูกของตัวเองเนี่ย ตัวเองขอเป็นคนกำหนดนะคะ ตอนนี้ขอประกาศว่าไม่มองใครค่ะ รักงานและก็ลูกหวั่นใจว่าจะมีใครเนี่ยมารักลูกเราได้เท่ากับตัวเองแล้วก็เบนซ์หรือเปล่า คิดทุกวันค่ะว่าจะบอกลูกยังไง และก็คิดว่าจะไม่ปิดลูกด้วยนะคะ เรื่องที่เลิกกันค่ะ แหมเรียกว่างานเข้านะคะ เพราะว่าคุณมดดำนั้นดันพูดในรายการประมาณว่าเธอเนี่ยมีแฟนใหม่นะคะ ดีกรีเป็นคุณหมอ แต่เธอก็ยังคงยืนยันนะคะว่าไม่มีค่ะ ตอนนี้โฟกัสแค่เรื่องลูกเท่านั้นค่ะ แล้วก็กับคุณเบนซ์เรซซิ่งนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะคะ เป็นเพียงพ่อและแม่ของน้องเรซซิ่งเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของเธอนะคะ ก็เอามาฝากกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลนะคะจาก Manager Online ค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า